สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดการแชร์สตอรี่หรือโพสต์ใน ไอ จี ไม่ให้มันแชร์ลงใน Facebook นะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาเวลาที่เราลงสตอรี่หรือโพสต์ใน ไอ จี นะครับ แล้วมันจะแชร์เองไปที่ Facebook นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เข้ามาในหน้าแอป ไอ จี ของเรานะครับ เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนี่นะครับ ตรงขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาเลื่อนลงมานะครับ ให้เราดูตรงคำว่าการแชร์และรีมิกนะครับ นี่นะครับ การแชร์และรีมิกนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าดูแอปนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงคำว่าดูแอปนี่นะครับ นี่ครับ ดูแอปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงที่ Facebook นะครับ อันแรกเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะให้เรากดตรงคำว่า รีเซ็ตการตั้งค่านะครับ เราก็กดไปนะครับ บางคนนะครับ มันอาจจะเปิดไว้แบบนี้นะครับ บางคนนะครับ ที่เปิดไว้แบบนี้นะครับ ให้เรานะครับ มาทำการปิดตรงนี้ไว้เลยนะครับ แล้วเราก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เวลาต่อไปที่เราแชร์สตอรี่หรือโพสต์อะไรใน ไอ จี มันก็จะไม่แชร์ไปใน Facebook แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการปิดการแชร์ตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ